Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I can speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ วันนี้นะคะจีมาพร้อมกับคำว่ามีความสุขไม่มีความสุขนะคะ แล้วเราจะไปดูซิว่าภาษาตุรกีเนี่ยพูดยังไงและจะบอกว่าฉันมีความสุข ฉันไม่มีความสุขเนี่ยภาษาตุรกีพูดยังไงนะคะ Hazır mısınız? ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลยนะคะ มาดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะคำว่ามีความสุขนะคะ ภาษาตุรกีเราจะอ่านออกเสียงว่า mutlu mutlu ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ mutlu แปลว่ามีความสุขนะคะ ภาษาอังกฤษก็ happy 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 นะคะ คราวนี้คำว่าไม่มีความสุขนะคะ ภาษาตุรกีเราจะพูดว่า mutsuz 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 แปลว่าไม่มีความสุขนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ unhappy unhappy คราวนี้นะคะ เราลองพูดเป็นประโยคนะคะ เราจะบอกว่าฉันมีความสุขนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดเป็นภาษาตุรกีว่า ben mutluyum ben mutluyum แปลว่าฉันมีความสุขนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราพูดว่า I'm happy I'm happy ถ้าเราจะบอกว่าฉันมีความสุขมากนะคะ เราแค่เติมคำว่า çok ตรงนี้นะคะ นี่นะ çok Ben çok mutluyum Ben çok mutluyum Ben çok mutluyum แปลว่าฉันมีความสุขมากนะคะ ฉันมีความสุขมาก หรือว่า I'm very happy นี่นะคะ I'm very happy ก็ Ben çok mutluyum ฉันมีความสุขมากนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่มีความสุขนะคะ ฉันไม่มีความสุขภาษาตุรกีก็พูดว่า Ben mutlu değilim Ben mutlu değilim Ben mutlu değilim แปลว่าฉันไม่มีความสุขนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ I'm not happy I'm not happy นะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ เม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วซิมเนี่ยจะรีบมาทำวิดีโอให้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง I C S T กับ Zim นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาตุรกีแบบจริงจัง ตั้งแต่พื้นฐานเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ระดับ A หนึ่ง ก็สามารถที่จะส่งข้อความไปข้างใต้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็ลองสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hoşça kal บ๊ายบายค่ะทุกคน